ไปแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะออกไปแล้วนะครับนี่คือคู่แรกนะฮะคู่แรกครับคุณผู้ชมครับ คู่แรกครับนะฮะคู่แรกออกไปได้นะฮะนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะสำหรับนะครับ ฝั่งน้ำเงินไปไม่สุดสนามครับ ฝั่งน้ำเงินไปไม่สุดนะคู่แรกนะครับคู่แรกเริ่มแล้วครับ นะฝั่งน้ำเงินนะครับก็คือสราวุธนั่นเองนะฮะชรัตนเจริญพรนั่นเองนะครับ ไปไม่สุดสนามนะฮะไปได้แค่ครึ่งเดียวนะครับแล้วก็ฝั่งแดงน้องใหม่บางเพียงครับ น้องใหม่บางเพียงเข้าไปนะฮะสำหรับคู่แรกครับคู่แรก
ไม่ธรรมดานะ
เม็ดแรกเลยนะฮะขอบคุณมากครับ
เรื่องใหญ่หรอกนี่ออกตัวแรงสองหัก
โอ้แบ่งกันเข้าคนชื่อฝากไงดีวินวินไม่ต้องแข่งกันเก็บเครื่องไปแข่งรอบ
โอ้โห เข้ามาสู่ในการไลฟ์สดนะฮะในรุ่นที่2นั่นเองนะรุ่นที่2นี่ก็คือรุ่นเรือกระบะ3วา2ศอกมีไฟเบอร์นั่นเองนะฮะนี่เป็นรุ่นที่2นะครับ
ตั๋วให้วะ โธ่เขาลงกันตั้งเยอะตั้งแยะให้มาเจอกันเอง เมื่อกี้จอด
ขอบคุณนะกับพี่ทนด้วยนะครับพี่ทนนะครับ
คุยกันอยู่แผลบ
เม็ดแรกเลยครับนี่ ณัฐกรครับณัฐกรนะครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าพี่ฝากผัดหนูมาด้วยเพราะว่าแรงใจพลังหนู
นี่เป็นไรครับเป็นไรนะ คู่แรกนะครับคู่แรกนะฮะชรัตนเจริญพรไปไม่สุดสนามครับไปได้แค่ครึ่งเดียวครับไปได้แค่ครึ่งเดียว คู่แรกไปแล้วครับ นะก็ทำให้ น้องใหม่บางเพียงเข้าไปนั่นเองนะฮะเข้าไป นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วย ฝากแชร์ด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านฝากแชร์ด้วยนะฮะตอนนี้เข้ามาสู่ใน รุ่นที่2กันแล้วนะครับรุ่นที่2นะฮะ คู่ที่2ก็คือแม็กคิวทองครับกับโกะนะฮะกัญญาครับบายช่างโจ บายช่างโจครับบายช่างโจฮะ คู่ที่2นะฮะแม็กคิวทองเนี่ยจะอยู่ฝั่งน้ำเงินครับอันนี้แม็กคิวทองครับ แม็กคิวทองจะอยู่ฝั่งน้ำเงินฮะ แล้วก็โกะกัญญา ช่างโจก็จะอยู่ฝั่งแดงครับ
ไม่กล้าใส่อะเด็กครับเวลานั่นแล้วเดี๋ยวกลัวพายีนี่ไปเย็บไม่ไหวมันคุ้มค่าหมอแล้วพอมันขึ้นมา แล้วพื้นมันสั้นยังเป็นพื้นต่อครับไม่ใช่พื้นยาวอ่ะ
อันนี้เป็นคู่ที่2แล้วครับคู่ที่2ฮะ โอ้น้องใหม่บางเพียงนะฮะเอาให้สุดแน่เอาแล้วครับมีการขย่มกันแล้วครับมีการขย่มกันแล้ว นะเมื่อสักครู่นะน้องใหม่บางเพียงเข้าไปนะครับเข้าไป
นี่เขายังไม่เคยมาเนี่ยเขามาเขาอยู่ แท้นะเนี่ย ทีนี้ทิ้งแล้วก็แท้แล้วมันอยู่เรือมันกว่า ตรงนี้เทศกาลลง เรือมันไปเยอะ รถจะมันนะรถแท้วิ่ง รถแท้สู้ไม่ได้
รุ่นนี้มีกี่คู่ฮะรุ่นนี้มีทั้งหมด8คู่ครับรุ่นนี้มีทั้งหมด8คู่ครับ รุ่นนี้มี8คู่ฮะ นะคู่แรกนะฮะคู่แรกไปแล้วนะฮะสลาวุธนะครับช รัตนเจริญพรนะฮะไปแล้วนะฮะสำหรับคู่แรกกับน้องใหม่บางเพียงครับ คู่ที่2ที่กำลังจะเริ่ม คู่ที่2นะฮะที่กำลังจะเริ่มนี่ก็คือแม็กคิวทองนะฮะกับโก๊กกัญญาบายช่างโจครับ คู่ที่3วัยรุ่นหมู่7นะฮะแล้วก็ แดงก็คือก้ามปูฮะ คู่ที่4โก๊กกัญญานะฮะช่างโจนะครับแล้วก็แดงเนี่ยก็สมควรคาแคร์ครับ คู่ที่5ก้ามปูฮะแล้วก็วัยรุ่นหมู่7ครับ คู่ที่6นะฮะน้องใหม่บางเพียงนะฮะกับชรัตนเจริญพรนะฮะอีกรอบหนึ่งนะฮะสลาวุธนะฮะอีกรอบหนึ่งเจอกันใหม่นะฮะ แล้วก็คู่ที่7แม็กคิวทองนะฮะกับช่างหลังนะฮะคลองสายทองครับ คู่ที่8นะฮะซุปเปอร์ปีชานะฮะนายกเต่าครับ นะกับสมควรคาแคร์ฮะนั่นคือคู่ที่8
ไปรับตัวอะไรครับ
ตัวด้วยเบนเทนซื้อมา เองก็พยายามพอใส่ไม่ได้
เอาแล้วนะครับมาดูนะฮะสำหรับคู่ที่2นะฮะ น้ำเงินแม็กคิวทองครับ กับโกกัญญาฮะช่างโจแดงครับ
ไม่เห็นเลยว่ะไอ้เหี้ยนี่นะพวกแกคนอื่นโดนนะเฮ้ยออกมาเรือมันอยู่
พร้อมแล้วนะครับในคู่ที่2ครับ ไปครับไปแล้วโอ้ คุณผู้ชมครับ นะรู้สึกว่าน้ำเงินจะนำอยู่นะตอนนี้ น้ำเงินนำอยู่ครับน้ำเงินนำอยู่ครับ โอ้เรือโดดด้วยครับเรือโดดด้วยฮะ
น้องไป
เรือโดดครับ เรียบร้อย
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวมาฟังแล้วกันนะว่าน้ำเงินหรือว่าแดงเข้าไปนะฮะ
น้ำเงินอยู่แล้ว
เมื่อกี้เนี้ยเหรอ นี่นะครับมาดู คู่เมื่อสักครู่นี้ฮะข้างๆบอกว่าน้ำเงินอยู่แล้วครับน้ำเงินนำไปฮะ
วนตูดเลย
นี่เม้นสามครับเม้นสาม <laughs> เจรติครับ
โอ้ดูตัวมาตัวเดียวไอ้หนูแล้ว
คุณผู้ชมครับนะฮะสำหรับคู่ที่3นะฮะวัยรุ่นหมู่7นะฮะกับก้ามปูฮะ วัยรุ่นหมู่7นะจะอยู่น้ำเงินครับนี่ครับนะฮะวัยรุ่นหมู่7ครับ แล้วก็ก้ามปูที่อยู่ข้างๆผมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ว่า
ก็เอาละครับไปแล้วครับไปแล้วแหม <laughs> สักครู่นะฮะคุณผู้ชมนะครับสักครู่ อันนี้จะเป็นคู่ที่3แล้วนะครับคู่ที่3
อาร์ตก็ปล่อยเลย อาร์ตก็ปล่อยเข้าก่อน ขับเรือสด เรือใหญ่ แชมป์ไม่ได้เที่ยว
แต่ไอ้ เครื่องเราวิ่งใส่
แข่งเรือใหญ่
ไอ้เหี้ยเราวิ่ง หายอกอยู่เพื่อเนี่ย ขึ้นเป็นคืบอ่ะ
เจอมาน้อง
อะไรของเขายิ่งกว่านี้อีกเหรอ
เดินมาแล้วเหรอ เดินมาแล้วเหรอ น้อย รับไปหนูแล้วฝั่งนู้นน่ะ ดูว่าเดินถึงไหนแล้ว
อยู่วัดต้องเพียง
อยู่วัดต้องเพียง
มึงเอาไปรับเอง
เดี๋ยวไปรับเองเดี๋ยวไปรับเอง ก็เดี๋ยวสิมันยังไม่ปล่อย
เรือเองคล่องหน่อย
เดี๋ยวไปอยู่
เอาละครับธงมาแล้วครับตอนนี้ น่าจะโอเคแล้วครับ
เอาเลย
ไปสนามครับน่าจะโอเคแล้วครับ
เรือใหญ่ไม่เป็นไรหรอก
เถอะ
อะไร
คู่ที่สี่ครับคุณผู้ชมนะฮะ คู่ที่สามก่อนนะฮะวัยรุ่นหมู่7กับก้ามปูครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว คุณผู้ชมครับตอนนี้แดงนำอยู่นะครับแดงนำอยู่ฮะ แดงนำอยู่น่าจะนำยาวเลยครับดูแล้วน่าจะนำยาวครับ นะแดงก็คือก้ามปูนั่นเองนะฮะก้ามปูน่าจะนำยาวครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย แดงเข้าไหมพี่ พี่เมื่อกี้แดงเข้าป่ะ แดงเข้าป่ะเมื่อกี้
แดง
แดงเข้าใช่ป่ะ นะก้ามปูนำไปยาวเลยนะครับสุดสนามฮะ
เข้าของล่ะ
บรรยากาศดีจังครับไม่ร้อนแน่นอนโอ้ก็มีบ้างครับบางครั้งก็ร่มบางครั้งก็แดดนะครับ นะการแข่งขันนะครับแบบนี้ต้องทำใจครับ
คอมเมนต์มันเราเนี่ยปวดหน้าดู
ไม่ได้ทำอะไรมาวิ่งที่อะไรพลาด
เฮ้ย รอดไม่บอกให้หนูเอ้ยซื้ออะไรมาเสยหน่อยนะ
ที่วัดที่อะไรขาย
ดูดิบอกดิ
อันนี้ไปแล้วครับไปขนเสบียงมาอีกแล้วครับ นี่นะไปขนเสบียงมาอีกแล้วครับ ไปขนเสบียงครับไปขนเสบียง ว้าว <laughs> แหมรุ่นนี้สุดยอด น้ำหนักไม่เกี่ยงครับน้ำหนักไม่เกี่ยงฮะ ใหญ่มากครับเรือใหญ่จริงๆครับ คุณผู้ชมครับฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ คู่ที่สี่นะฮะโกกัญญาช่างโจครับ จะอยู่น้ำเงิน แล้วก็สมควรงาแคนะจะอยู่แดงครับ สมควรงาแคจะอยู่แดงครับ ตองครับสวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ โอ้นะครับบ่อใหญ่ฮะสวัสดีด้วยนะครับ นายเปิ้ลนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดบางเพียงครับ
ขากลับไปซ้ายอย่างเดียวเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
สมุทรปราการครับสมุทรปราการ
ขวาเดี๋ยวซ้ายไปที่ขวาซ้ายขวาดิ
เลิกกี่โมงสุริพร อันนี้เป็น
รู้แล้วซ้ายอย่างเดียวแล้ว
เป็นรุ่นที่สองครับรุ่นแรกยังไม่จบนะอันนี้เป็น
ใช่ป่ะ
เข้ามาถึง
ซ้ายเว้ยต้องซ้ายอย่างเดียว
คู่ที่สองไอ้รุ่นที่สองแล้วครับ
ขวาดิ มันต้องไปมันไอ้ตรงโค้ง มันไปโค้งตามคลอง
ไอ้ตรงสะพานปูนที่ก่อนถึงไอ้ที่เขาเอาเรือลง
ผมว่าถ้าเกิดว่าเรือแต่รุ่นนี้ไม่เยอะครับรุ่นนี้8คู่เองครับ รุ่นนี้8คู่ฮะ อันนี้เดินทางมาถึงนะคู่ที่4แล้วครับ
มันเรือเล็กไอ้สู้มันเยอะ
ใช่อีกหน่อยไม่เอาไฟเบอร์ให้ค่าต่อ
ยุงมา
ทะเลาะกัน
เรือใหญ่มันไม่กลัวเหมือนเรือเล็กหรอก
เดี๋ยวมันเหลือเรื่อย
สนามพร้อมครับสนามพร้อมแล้วสวัสดีครับกับพี่เรวัตด้วยนะสวัสดีครับ อ๋อถ้าเกิดว่าแข่งไม่จบจับฉลาก โอ้โห
คำพูดเยอะ
เหรอ
คือแบบนี้ดีกว่าออกกำลังกายกันมั้ง
นพรัตน์นะฮะแชร์แล้วขอบคุณมากครับ เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคู่นี้ติดเครื่องแล้วนะฮะ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โห น้ำเงินออกตัวนะฮะน้ำเงินนำแล้วครับตอนนี้ น้ำเงินนำไปแล้วครับน้ำเงินนำไปแล้ว โอ้น้ำเงินขึ้นมาแรงมากครับน้ำเงินนะฮะ
กลับบัวลามดีกว่า
อ้าว อะไรกันครับ น้ำเงินไม่ไปครับ
เครื่องหลุด
โอ้โห
เครื่องอยู่ในกลางลำมันอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โห นี่พี่ๆข้างๆบอกเครื่องหลุดนะฮะน้ำเงิน
น่าจะเขาไฟหลุด
ไปไม่สุดสนามครับไปไม่สุดสนาม
ชนแล้วน่ะ
ใช่น้อยเขาไฟหลุด
เพราะแล้วน้ำชนะไปไงป่าตูด
โอ้ทำให้นะฮะ แดงครับแดงก็เลยเข้าไปนั่นเองนะแดงเข้าไป สมควรคาแคร์ครับสมควรคาแคร์เข้าไปนะครับ โอ้โหเสียดายครับเสียดายฮะเสียดายครับ
ร้อยบ้างไอ้เหี้ย พอแล้วไม่ร้อยไม่ร้อย
ฮะไม่ได้ร้อย
เรือโดดหมุนอยู่เงี้ย
เรือมันโดดไม่ได้ร้อยนี่ โอ้โห
โอ้โหเสียดายฮะเสียดายเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวพี่วิเคราะห์หน่อยครับมันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง น้ำบานมาเลยครับ พี่ลำเมื่อกี้เป็นไง ลำเมื่อกี้เป็นไงครับลำเมื่อกี้เป็นไง ลำเมื่อกี้เนี่ย
สุดของควายครับ
อ๋อ
ร้อยตูนนำมาด้วย
อ๋อ
แล้วก็ฉลับเข้าข้างฝั่งไปเลย
โอ้โห
ไม่ต้องร้อยตูดไม่ได้แล้วเพราะเรือ ร้อยหลังเองอ่ะ
ไม่ร้อยครับเพราะเรือผมไม่โดดครับ ทำมาไม่โดดเลยอ่ะ
อืม โอ้โห
เอาเชือกปั๊มกระแทกไปหน่อยนะพลาด
แล้วปาดตูดเขาไปเลยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ใช่ไหมปาดตูดโอ้ โอ้ โอ้โหปาดไปเลยครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ สุดยอดครับ
มีน็อตแล้วครับมีน็อตแล้วครับ
ทีนี้ก็จะมาถึงคู่ที่5แล้วครับนะฮะ ก้ามปูนะฮะกับวัยรุ่นหมู่7
เข้าเกียร์
ของพี่แม็กนี่
เขาไม่เบาอ่ะ
ฮะ
พี่อาร์ตอ่ะ
เข้าอ่ะ
ล่วงครับ
ของพี่แม็กนี่คู่ที่7ใช่ป่ะคู่ที่7คู่ที่7
ใครแชมป์มึงอ่ะ
นะทีนี้ก็ก้ามปูนะฮะก้ามปูจะอยู่น้ำเงินนะครับ แล้วก็วัยรุ่นหมู่7นะฮะจะอยู่แดงครับ
เดี๋ยวผมไม่ต้องกระบิวหลุดแล้วครับ
นี่พี่แม็กครับพี่แม็กครับแม็กคิวทองนะ แม่ มาอย่างเท่ครับเท่เท่แม่ นี่ครับ อันนี้แผนกขนเสบียงครับ นี่ครับแผนกขนเสบียงมาครับพี่ๆกลุ่มนี้
แต่รอบแล้วเนี่ยคนแซวผม
<laughs> อ๋อเจอคนแซวเลยใช่ไหม <laughs> เอาแล้วครับธงมาแล้วครับธงมาแล้ว ชัดมากครับขอบคุณมากครับตั้ม นี่นะฮะสัญลักษณ์นะของการจะปล่อยตัวครับ โอ้เท่มากครับถือธงครับ ตอนแรกผมเห็นนะมีสาวๆถือธงด้วยผมถ่ายรูปไว้นะฮะ
90ก็พอ
นี่มีเทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์ เอาแล้วครับธงไปแล้วครับธงไปแล้ว ธงไปแล้วนะครับ
แคม คนละชื่อไม่ใช่เหรอ แข่งมาแล้วไปดิ บอกคนละชื่อไป เอามา1,000 หลังไปเว้ย เรากักเลย
เฮ้ยของเราดูยังน็อกอยู่วะล่ะ อะไรเหี้ยหนูไอ้ยี่
น็อกออกหันได้แค่สองเกลียวนะตึก
เฮ้ย เปิดมือหมุนแทบไม่ออก
หายใจข้างล่างไม่รูปเลย
ลิ้นสองหลุดไปแล้วอ่ะ จะวิ่งเนี่ยไม่ได้วิ่งไปไหนเลยวิ่งมาลงแล้วก็มาเลยเนี่ยไม่ได้ซ้อมวิ่ง ฝืด อ๋อกินเบียร์กระป๋องเลย
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับสนามเคลียร์แล้ว สนามเคลียร์แล้วครับตอนนี้นะฮะ
แคมคนละชื่อไป เอ็งให้เขาไปนอกนี่ ยังบอกคนละชื่อเลย แคมเป็นไอ้ปล่อยให้มันไปก่อนเดี๋ยวให้ดูด้วยมัน แคมปล่อยให้มันไปก่อน
เดี๋ยวเราไปไล่
เดี๋ยวไปสาดน้ำมันนะอากาศมันร้อนนะเว้ยไอ้น็อต
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับติดเครื่องแล้วครับติดเครื่องแล้ว บางปูนะกับวัยรุ่นหมู่7ครับ บางปูอยู่น้ำเงินวัยรุ่นหมู่7อยู่แดงครับไปแล้ว ว้าวว้าว ว้าวน้ำเงินนำไปครับ โอ้โห ว้าวน้ำเงินปล่อยน้ำสูงมากครับโอ้โหสุดยอด โอ้โหพ่นน้ำสูงมากครับน้ำเงินนะฮะ นำไปอยู่นะฮะตอนนี้น้ำเงินนำอยู่นะครับ มาดูกันไปสนามครับมาดูกันไปสนามครับคุณผู้ชม เอาแล้วครับ แดงนะฮะแดง อะไรนะฮะ น้ำเงินนะน้ำเงินเข้าครับ นี่นะฮะน้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินนำยาวเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ FC เสียหนูนะฮะ สอบุญล้อม นี่ดูเครื่องพี่เขามาจอดอยู่ใกล้ๆครับดูเครื่องครับ แต่ละลำไม่ธรรมดาทั้งนั้นครับ โอ้โห กลางกระบะเลยไหมเนี่ย <laughs> เล่นหัวใจจะวายว่า เอาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะมาชมในคู่ต่อไปครับตอนนี้เริ่มออกเรือเร็วแล้วครับเริ่มออกเรือเร็วแล้ว